ทำพิธีเปิดหลักสูตรบัดนี้พร้อมแล้วครับ ระเบียบพัก
ในการฝึกอบรมหลักสูตรจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีนั้นกระผมขอรายงานรายละเอียด เกี่ยวกับการฝึกอบรมเพื่อกรุณาทราบดังนี้ วัตถุประสงค์ในการฝึกอบรม หนึ่ง เพื่อให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการทบทวนหาประสบการณ์เทคนิคความชำนาญและความคล่องตัวในการใช้จักรยานยนต์ทางยุทธวิธี สอง เพื่อให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดทักษะ
ในห้องเรียนจำนวนแปดชั่วโมง อบรมภาคปฏิบัติจำนวนสี่สิบแปดชั่วโมง รวมระยะเวลาในการฝึกอบรมห้าวัน สถานที่ฝึกอบรมฐานปฏิบัติการบ้านเขาน้ำตกตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกรุณากล่าวเปิดการฝึกอบรมและให้แนวทางอันเป็นประโยชน์แก่ผู้รับการฝึก
แต่ศัพท์ทางวิชาการเขา เขาจะใช้คำว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวความคิดต่างๆในการที่ผู้บัญชาได้ดูแลพวกเราก็คือ ทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานทำอย่างไรข้าราชการตำรวจ จะมี ทักษะมีความรู้ความสามารถที่จะแบบปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ลดความเสี่ยงในการสูญเสียอะไร ให้น้อยที่สุดนะครับนั่นก็ ทางสชตนะครับสชต ตั้งแต่ยุคท่านรองอดุลแสงสิงแก้ว จัดเป็นหน่วยรบขนาดเล็ก ถ้าใครติดตามเรื่องอะไรต่างๆลองดูจะจัดเป็นหน่วย ชุดจู่โจมขนาดเล็กประมาณ หนึ่ง
ทีนี้อยู่ลองสไลด์เท้ามาด้านหลังดึงแขนเพื่อนให้ตึง
เอาจับหมายเลขสองจับแล้วดึงขึ้นไป
ให้ตึงแขน
มากี้นะ
เขายังไม่หักมึงลงไปเป็นหาเลย
ไอ้หมายไอ้หมายเลขหนึ่งมันจับยังไงไอ้หมายเลขสองอะจับให้เหมือนหมายเลขหนึ่งที่จับเมื่อกี้นี่นะ
อ่า เข้าไปติดรักแร้เข้าไปติดรักแร้ มาไหม
อัดเข้าไปสามเหลี่ยมเออ
เข้าไปติดรักแร้ โอเคนะจำได้เลยนะจำได้เลยนะ
อ่า
โอเคโอเค
อย่างนี้
เร็ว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 
อย่างนี้
เอาระวังทวนคำสั่งทวนคำสั่ง
โอเค
พอบอกจับบอกจับนะระวังจับ จับเลยนะจับนะ
ไม่ใช่
พอบอกเป่าทีปิด มึงกระชากแขนให้ตึงเน้นที่กระชากแขนให้ตึงแล้วหักลงไปเลยอย่ายกแขนขึ้นกดลงที่เท้าเราเลยเข้าใจ ระวัง กดเลยบิดก้าวเท้าซ้าย
โอเค
โอเคไม่น่าเชื่อคัดแหม เอ้าฆ่าเลย กล้องถ่ายแล้วกล้องถ่ายแล้วกดไว้กดไว้ทำไมมันใครที่มัน คัดไม่น่าเชื่อ เลิกเลยตัดแถว
ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าเออยังไม่ต้องเฉียงไม่ต้องอะไรเออยกขึ้นมา ทางเลื่อนทุกคนทางเลื่อนนะ ยกมือเข้าไปชี้ฟ้า
แล้วปล่อยลูกปืนทำการยิง
ปัง
ไม่ทัน
ปัง
ยิงเสร็จตัวการซ้ายขวาลดปืนลง ขวา ยักเท้าขวาใช้เท้าซ้ายเป็นจุดหมุน ยิงเสร็จตรวจการซ้ายขวาก่อนที่จะลดปืนลงนะ เสร็จแล้วห้ามกายลดปืนลง ซ้ายหัน ซ้ายหัน เป้าหมายทางขวา เดี๋ยวดี ปักปืนไปด้วยครับ อัพ เจอแล้วเจอแล้วเจอคนยิงเป้าคนอื่นแล้ว ต้องยิงที่สาม บอกว่าซ้ายบนล่อเป้านะเดี๋ยวให้เราถือปืนลักษณะนี้ สำหรับคนซ้อนนะครับคนขับรถนะ เอาภาพนี้เลย คนซ้อนนะครับ นั่ง ให้ชิด คนขับมากที่สุด ตอนนี้มือเราเป็นไงครับ เราจับ อาวุธปืน เราไม่สามารถที่ว่าการส่งได้สองวิธีหนึ่งส่งด้วยปากคือตะโกนลงไป เหตุเกิดด้านหน้าหรือเป้าหมายด้านหน้านะครับ ตะโกนพร้อมกับละมือไม่ถนัดนะ ย้ำ มือไม่ถนัด ส่งสัญญาณมือโดยการ นะครับแตะไหล่นะตบเปี้ย นะ ส่งสัญญาณนี่คือหน้าที่ของ ผู้ใช้อาวุธนะครับ หรือบางครั้งคนขับอาจจะเห็นก่อนด้วย นะ คนขับอาจจะตะโกนพร้อมกับหมอบลงไปนะครับคนขับเมื่อได้รับสัญญาณนะครับ ให้โน้มตัวนะลดเป้าหมายตัวเองลงมาโน้มตัวลงมาให้ต่ำนะครับนะตา สายตามองตรงด้านหน้า นะ ไปตามถนนมองตรงไปเรื่อย จังหวะในการใช้อาวุธเนี่ยคันเร่ง ล็อกไว้ นะเดินมายังไงอย่างนั้นคือสม่ำเสมออย่าไปบิดตอดคันเร่งนะ รถมันจะกระตุกและโยกอย่างเงี้ย คนยิงจะยิงไม่ได้นะครับเมื่อคนขับ ได้โน้มตัวลดเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ คนใช้อาวุธเข้าท่ายิงนะชกปืน ชกปืนมาทางด้านขวา ของคนขับ นะใช้ ข้อศอกนะครับข้อศอก นะไม่วางจิกแล้วนะ ใช้ท้องท้องแขนตรงนี้นะครับ ชกปืนออกไปเยอะๆใช้ท้องแขน นะ เรียบ เสร็จแล้ว ลงจากรถ พยายามลั่นกระสุนให้ไวเข้าท่าให้ไว
เออเตือนตัวเองไว้ตลอด เอียงเออนั่นแหละ
รถ
ห้ามไกลเทป
ตะโกนด้วยอันนี้ตกรถแล้ว
บิดตัวอ่านั่นแหละ เออ
เป้าหมายด้านหน้าอัพ
เหยียด ทำตัวให้ติด ครับอย่าวาดปืนเออ นี่ เปลี่ยนไป ชิดเออ